นี่นะฮะหลังจากเจาะไว้ประมาณสองหูถ้าเจาะนักก็บ่ได้นะครับเดี๋ยว อันนี้จะแตกนะครับ นะครับมดงานก็อยู่นี่มดงานตื่นมาแล้วเนาะ นะครับจะเห็นข้างในเนาะฮะ เดี๋ยวเราเอามาบ่มไว้ในนี่เลยครับนี่เราดินถมไปเลยเนาะเพื่อให้มันขยายรังอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับ จะเอาไว้ที่ใกล้ๆที่สามารถมองเห็นได้เนาะฮะ จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆไปก่อนเนาะ ฝังลึกพอประมาณก่อนนะฮะเดี๋ยวคือ นะครับ สามารถมองเห็นได้เนาะ จะพยายามให้ตีเห็นได้นะครับ แล้วก็กบเลยเลยนะครับ กบไว้นะครับจะเห็นนี่นะครับ จะเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้จะกบไว้ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวให้มันขยายออกมานะครับเดี๋ยวจะเอาดินมาใส่เพิ่มเห็นนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ